เดี๋ยวเรามาดูเครื่องคั่วพริก
ตัวนี้ไปทำหมดเท่าไหร่นะครับ 1,700
เครื่องคั่วพริก
ให้เขาเชื่อม
อันนี้ใช้ไฟฟ้า
กึ่ง
อ๋อนี่ครับ
ใช้ไฟฟ้าหรือใช้เบอร์แบตก็ได้
หม้อแบตก็ได้
ครับอยู่กับผมแซนดี้ครับ
ครับ
อันนี้ครับอันนี้ใช้ถ่านข้างล่างเนาะ
ครับ
นี่พามาดูเครื่องคั่วพริก
<laughs>
อุ้ยอุ้ยสัตว์
อันนี้หม้อก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่านี่
ครับหม้อก๋วยเตี๋ยว
<laughs> หม้อก๋วยเตี๋ยวครับ
เดี๋ยวเช็ดก่อนนะครับ
เครื่องคั่วพริกครับ
เช็ดก่อนเช็ด
เช็ดก่อนน่าจะ
ให้มันดูสวยหน่อย
เช็ดก่อนเช็ดก่อน
เช็ด present งานก่อนโอ้ใครกล้าที่
<laughs> อันนี้ใช้ระบบมอเตอร์ใช้ไฟบ้านก็ได้
ครับแบตเตอรี่ก็ได้
แบตเตอรี่ก็ได้
ก็ใช้ 12โวลต์
อาจารย์ปรีชาแม็กซ์บิด นี่เครื่อง
อันนี้
5 โล 10 โลได้
คั่ว
5 โล 10 โล
ครับเรามีตั้งได้
ข้าวคั่วอัตโนมัติไอ้
ตั้งลาดเอียงได้
อ๋อ
ปรับได้ครับปรับระดับได้
ถ้ามันร้อนนะครับถ้ามันร้อนอุปกรณ์มันจะไปฟ้องว่าอุ้ยผมร้อนแล้วนะ
อ๋อ ครับ เออ
ตัวนั้นต้องหมุนเร็วเพราะว่ามันจะต้องลด
อ๋อ
ความร้อน
เพื่อไม่ให้มันไหม้
ไม่ให้มัน
มันจะทำงานอัตโนมัติเลยใช่ไหมอาจารย์
มันจะมีสองระบบ
อ๋อ
หมุนเอาหรือว่าให้ระบบมันทำงานเอง
อ๋อ
ให้มันหมุนเองครับ
อืม
แล้วมันจะรู้ไหมครับเวลาสุกไม่สุก
ไม่รู้ครับแต่ว่า
แล้ว
อ๋อ
มันแค่ตรวจสอบว่าความร้อน
แค่หมุนช้าหมุนเร็วนะ
อ๋อตรวจสอบความร้อน
สูงปุ๊บตัวนี้หมุนเร็วละ
ครับ
ความร้อนต่ำก็หมุนตามรอบเขา
ก็อนาคตก็ต้องเปรียบเทียบว่า ถึงเวลานะคุณต้องเด้ง
กี่ นาทีเนาะ
เด้งติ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 ้งแสดง
อ่า ครับ
แจ้งเตือนให้
ออกมา ครับ
อืม
หรือสั่งให้
อันนี้ก็คือ
มัน ไม่ทำ
ต้องเอาถ่านมาใส่ก่อนเนาะ
อันนี้ถ่านใส่ข้างล่างครับแล้วก็
ถ่านใส่ข้างล่างพริกใส่ข้างบน
พริกใส่ ในหม้อ
แล้วก็ปิดฝาบอก
อันนี้
ครับปิดฝานะฝาไม่ได้
ก็คืออันนี้เราไม่ได้ทำเราแค่ดูการทำงานของเขา
อ๋อ อันนี้ดูการทำงาน
อันนี้หมุนเอานะครับหมุน
เฉยๆ อันนี้หมุนเอา
ครับเอาอย่างเอาแล้วบ่ดิ
เอาเลย
เอาเลยป่ะ
ครับ
เอา สักสวัสดีแล้วก็นั่นนะเอา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราพามาดูเครื่องคั่วพริก
คั่วพริกครับคั่วพริกกับ
อัตโนมัติ
ของอาจารย์
อาจารย์ปรีชาแล้วกัน
สุริศักดิ์ความ
สุรศักดิ์
สุริศักดิ์ครับ
สุริศักดิ์
อันนี้เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งของอาจารย์
ของอาจารย์ศักดิ์นะ
ใครสนใจก็ ติดต่อมาได้ครับกับเบอร์โทรของอาจารย์ปรีชา
กับ
เบอร์
0957848816 ครับ
ครับผม 0972048209 นะครับ
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูระบบการทำงานของเขานะ
ติดต่อ
ก็ อธิบายหลักการทำงาน
คั่วพริกอาจารย์อธิบายเลยครับ
ครับหลักการทำงานก็คือเสียบปลั๊กนะครับก็จะ สามารถหมุนได้ตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กัน
มันจะ ตัวนี้จะสามารถปรับความเร็วได้ตามต้องการนะครับเราก็จะหมุน
อ๋อนี่
เอาหมุน
เอาความเร็วสูงหรือว่า ไม่สูงก็ตาม แล้วแต่ครับผม
อ๋อนี่เราปรับเองเนาะ
ก็จะประมาณตรงนี้
อันนี้ปรับตรงนี้ ถ้าสมมุติว่าอาจารย์สมมติว่ามัน เราไม่อยู่อย่างเงี้ยให้มันทำงานเองอ่ะ เรามันมีแบบ manual หรือว่าแบบ
เป็นมันจะมี auto ครับถ้าสับ
auto
มันจะมีสวิตช์ถ้าสับมาฝั่งนี้
อืม
อืม
เนี่ยจะมีอะไร มีความร้อนไหมมีแบตเตอรี่ไหม
ไม่ มันไม่มีความร้อน
มันต้องใช้ความร้อนใช่ไหมอาจารย์อ๋อ
ใช่ใช่
อ๋อต้องใช้
ถ้า
มัน
ความร้อนมันถึงจะทำงาน
เจอตัวเซ็นเซอร์มันจะอยู่ตรงนี้ครับ
เอาไฟแช็กไฟแช็ก
เออ เออ <laughs> ไม่ใช่
ไม่มีไม่ใช่
ว่ามี
มันต้องใช้ความร้อนนะ
ไม่มีครับ
ใช่ครับมันจะจับความร้อนมันจะวิ่ง
อ๋อนี่คือตัวจับความร้อน
อ๋อถ้าสมมุติเราจุดไฟแช็กนี่มันรู้เลยป่ะ
ครับ ครับมันจะ
มันร้อนครับถ้า
หมุนมันก็จะหมุน
มันร้อนมันก็จะหมุน
ครับ
ครับ
ตอนนี้มันบอกว่าโอ้ตอนนี้ไม่มีอะไรมาทำความ
อืม
เพราะว่าอุณหภูมิ
ร้อน
เออ
ตามที่โปรแกรมตั้งไว้ถ้าไม่ถึง
ถ้าไม่ถึงมันก็ไม่หมุน
50 องศาใช่ไม่หมุนครับ
อ๋อ
มันต้องถึงอุณหภูมิที่
ครับ แล้วก็
เริ่มหมุนของมันก่อน
ตัวนี้นะครับจะประหยัดมากเนาะเพราะว่าเราใช้มอเตอร์นี้
อืม
ก็ประมาณวันหนึ่งไม่น่าจะเกิน2 บาทเนาะ
อันนี้กินไฟ15
อืม
วัตต์ต่อชั่วโมงครับ
15 วัตต์ต่อชั่วโมง
ซึ่งประหยัดมาก
อืม
แล้ว
ถ้า
เราก็เป็น
คั่วเป็นวันๆเนี่ยก็ไม่ถึงบาท
ไม่ถึงบาทเนาะ
ครับประหยัดมากครับตัวนี้
แล้ว ไฟดับเรา
ไฟดับสามารถ
ใช้เทวดาดูแลก็ได้
เทวดาดูแลก็คือ
ใส่
แสงอาทิตย์
แสงอาทิตย์ก็ได้หรือว่าแบตเตอรี่ก็ได้
แสงอาทิตย์ อ๋อแบตเตอรี่ก็ได้
ครับ เอาแบตเตอรี่ตัวนั้นมาใส่ก็ได้
ไฟบ้านก็ได้แบตเตอรี่ก็ได้ 12โวลต์อืม
ใช่ครับ ได้สองระบบ
ตัวนี้เป็น
แล้วตัวนี้มันจะเป็น all in one สามารถย่างไก่ได้
เอาย่างไก่ได้อีก
ครับ
หมุนย่างไก่
ย่างหมูได้เดี๋ยวผมเอา
อ๋อเดี๋ยวอาจารย์ดู
โอ้
<laughs> เอาแม่ค้าพ่อค้าคนไหนที่อยากสบายนะย่างไก่
โอ้ย่างไก่ได้ด้วยเอ้า
มันจะมีตัวนี้นะครับตัวเปลี่ยนหัว
เออเนี่ยนี่คือ
เป็นจำลองเป็นไม้
นี่นี่นี่
จำลอง
ย่างไก่ย่าง
ย่างไก่
โอ้
เอาปิดก่อนลูกพี่
โอ้คั่วพริกก็ได้
<laughs> เข้าครัวก็ได้
ตัวนี้สามารถถอดไปล้างได้ครับ
<laughs> อ๋อครับ
ถอดออกล้างแล้วก็เปลี่ยนหัวครับ
อันนี้ถอด ล้างได้
เครื่องย่างไก่อัตโนมัตินี่ผมชอบอันนี้แหละ
นี่ย่างไก่ครับแบบนี้
ผมชอบในอันนี้แหละ
อันนี้สามารถย่างไก่ได้เป็นตัวครับ
<laughs> เออ
ย่างหมูด้วยย่าง
เป็นตัว
หันหมูเนาะ
หมู
อ๋อ
หมูหัน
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 หมูหันก็ได้อะไรก็ได้มันโอ้
นี่นี่นี่
ย่างข้างทางเนาะ
โอ
เออย่างข้าง้ทางครับ
ถ้าข้างทางไม่มีไฟก็ใช้แบตเตอรี่ก็ได้
ใช้แบตเตอรี่ก็ได้
อู้ อันนี้เจ๋งเลยนี่ผมชอบแบบนี้แหละ
<laughs>
หาอะไรมามัดหน่อยครับ
ปาร์ตี้
หาอะไรมา
กับแกล้มครับตอนเย็น
โอ้หมุนเร็ว
เอาไก่เนาะเอาไก่มาทุกตัว
ๆเออไก่มา
เออ ไม่ต้องไปนั่งหมุนเองเนาะ
เอาไก่สักตัวไหม
เออไก่สักตัวไหม
แต่มันจะย่างแบบเหลืองมากเลยนะครับเพราะมันหมุนด้วยความสม่ำเสมอนะครับ
ครับ ครับ
เหมือน
อืม
หอมเคยย่างมาแล้วครับลองย่างหมูย่างอันนี้มาแล้วเนาะ
อืม
ครับ
อืม นี่เลยต้อง
กับแก้ม
เป็น
แบบนี้เลย
นี่ครับ
all in one ครับสามารถคั่วพริก
เออ
คั่วข้าวคั่วแล้วก็ย่างไก่ย่างหมู
ครับ ครับ
อืม
ได้หมดนะครับ
แล้วก็ประหยัดด้วย
อาจารย์หมุน
เราทำ
ราคาถูกเนาะ
หมุนหมุนเร็วๆให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับได้
อืมอันนี้คือการย่าง
หมุนเร็วๆนี่ ไอ้ยะย่างหมู ทำหมูหันเนาะ
เราทำให้เครื่องเดียวทำงานได้หลายอย่างครับ
เครื่องเดียวทำย่างหมูก็ได้คั่วพริกก็ได้
ครับผม
แล้วก็อะไรอีก
ถั่วเขียวถั่วเหลืองถั่วดำอะไรได้หมด
ถั่วเออ
คั่วถั่วคั่วข้าวคั่วก็ได้
ข้าวคั่วอะไรได้หมดเนาะจ๊ะ
ครับผม
อืม
เพราะว่าสำหรับกลุ่มเกษตรกรหรือกลุ่มวิสาหกิจที่สนใจนะครับ
ครับ
อย่างเช่น เอาไปคั่วพริกส่งออกหรือขายอย่างนี้
แปรรูปเนาะ
อ่าครับ
แปรรูปนะครับงานแปรรูป
ครับ
ก็
สามารถสั่งได้
สามารถสั่งได้
อืมเอาลงทุนประมาณเท่าไหร่ครับอาจารย์เนี่ย
ครับ
อันนี้ลงทุน
ตัวนี้ประมาณเท่าไหร่สัก
ตัวนี้ต้นทุนมันอยู่ที่8,000 กว่าบาทครับ
8,000 กว่าบาท
8,000 ครับ
เพราะว่าไปจ้างเขากึ่งมันแพง
อ๋อค่ะ
จ้างจึง7,000เอ้ย1,700
เจ็ดแล้วก็ซื้อพวกตุ๊กตา
1,700 ครับ
ไอ้พวกไอ้อะไรนะลูกปืน
ตัวนี้ก็ ตุ๊กตานี่ก็ตัวละ 250เนาะ
ตลับลูกปืน
อ่า
250เผานู่นนี่นั่นมันเปลือง
เหล็กมันแพงด้วย
ครับเหล็กแค่
เหล็กนี่ก็400กว่าบาทเนาะต่
480 บาทเส้นหนึ่ง
อืม
อเส้น
ครับ
มอเตอร์
อันนี้ก็ใช้ถ่านของเราธรรมดาเลย
ครับเราจะเลือกให้เป็นพลังงานทางเลือกเพราะว่าบ้านเรานี่สามารถเผาถ่านเองได้เราไม่จำเป็นต้องใช้ไฟฟ้าใช้แก๊ส
ครับ อืมครับ
ครับ
เพราะแก๊สมันก็ขึ้นทุกวัน
เป็นฐาน
อืม
ครับ
โอ้น่าสนมาก
นี่อันนี้ก็เขียนโปรแกรมเองด้วย
ครับตัวนี้ก็เขียนโปรแกรมเซนเซอร์แต่ตัวเซนเซอร์ไม่ได้ทำงานเนาะไม่มีใครไม่มีไฟ
อันนี้ไม่มีไฟครับตัวนี้ตัวเซ็นเซอร์เขานะตัวนี้
ไม่มีไฟ ตัวนี้
ถ้าร้อน
อันนี้
เซ็นเซอร์
มันก็หมุน
เซนเซอร์นะครับผมจะบอกราคา800ครับ
เออเซ็นเซอร์800
เซนเซอร์อินฟราเรด
แพงมาก
แพงมาก
แพงมากเลย
ว้าวสุดยอดมากเลยครับ
เซนเซอร์8แล้วเนาะเซนเซอร์อินฟราเรด
800 แต่ถ้ามันจับได้50เซนติเมตรมัน1,500
ก็นี่
ตัวนี้มันได้แค่10
อืม
เซนประมาณ
10 เซน
ครับผมความห่างระยะห่างในการจับของเขา
อืม ครับ
แค่นี้ก็พอแล้ว
โอ้อันนี้ก็สุดยอดแล้ว
ทนความร้อนได้ที่300องศาใช่ไหม
380ครับผม
380 องศา
ครับ
สามารถจับความร้อนได้สูงสุด380องศา
อ๋อ นี่ครับ
นี่
เครื่องคั่วพริก ข้าวคั่วอัตโนมัติ <laughs> อัตโนมัติ
สุดยอดมากเลย
ก็
ความคิดไอเดียสุดยอด
ตัวนี้ก็มอเตอ
มันเป็นไอเดีย
ไอเดียของอาจารย์เลยนะ
ร์ของรถ
ประหยัดไฟมากครับ
จักรยาน
เปิดได้ทั้งวันครับไม่ร้อนครับ
มอเตอร์ ไม่ร้อน
ครับเปิดทั้งวันไม่ร้อน
อ๋อ
แล้วก็ประหยัดด้วยวันละบาท
ไม่มีควัน
วันละบาท
ครับ
กินไฟ15 วัตต์ต่อ
ถ้าไม่อยาก
อ่า
ชั่วโมง
เสียเงินก็ ทำงานเฉพาะ มีแดดก็พอ
ครับ
หรือว่าจะให้ใส่แผงโซลาร์เซลล์เล็กๆขนาดนั้นชาร์จลงแบตแล้วก็มาใส่
ก็คือเอาแผงโซลาร์เซลล์มาใส่แบบนู้น อ่า
เอาแบตเตอรี่
นี่ก็ได้
อ๋อแบตเตอรี่
ก็ได้
ไป
เปิด4วันก็ยังไม่หมดเลยเนาะ
ย่างไก่ข้างทางเหมาะเลยครับไม่มีไฟ
อืม ครับเหมาะอืมใช่ใช่ครับใช่
ไม่มีไฟ
เราไม่ต้องใช้ไฟไม่ต้องไปแปลงอินเวอร์
ไม่ อืม
ไก่หมุนข้าง
เตอร์
เออ
ทางหรือหนูก็ได้เนาะ
อืม
ฮะ
เห็นไหมหนูอะไรที่
หนูหันเนาะ
อัน
หนูหัน
อืม
เดี๋ยวเราผมจะไปย่างหนูราชภัฏ
เออ
อ่า
อ๋อนี่เครื่องสุดท้ายครับของอาจารย์ครับ
ครับครับ
อ่ะสำหรับคลิปนี้เราก็
สุดยอดเลยเดี๋ยวเราขอบคุณมาก
ขอบคุณอาจารย์ทั้งสองคนนะครับ ที่ให้ความรู้
ครับ
ครับผมของเราแล้วก็
กับ ชาวนา
เหมือนเดิมครับ
หรือว่าเกษตรกรครับ
นะ
ใครสนใจก็
สำหรับสนใจนะครับ
นะครับใครสนใจก็ ติดต่อมาทางอาจารย์ได้เบอร์โทรเราให้แล้วครับ
ครับผม
เอาสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณครับ
อืม
ครับผม
อาจารย์
ครับ
ครับผม